สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
น้องเติ้ล
วันนี้เราจะมาเรียนอวัยวะในร่างกายของคนเรา มีอะไรบ้างนะหนึ่งหัว หัวอยู่ไหนลูก ต้นชี้หัวดีๆดิเอาชี้ดีๆเอาหัวอยู่ เอามือจับหัว ไม่กระโดดสิลูก เอามือจับหัว เอาหัวเสร็จแล้วไหนหู หูพี่ต้นอยู่ไหน อ้าวหูอยู่ด้านข้างนะคะ จมูก เออใช่เหรอ อันนั้นจมูกเหรออ่าจมูกอยู่ตรงนี้นะคะปาก เฮ้ย ปากสีดำด้วยอ่ะอ่ะปากอยู่ตรงนี้นะคะ อันนั้นไม่ใช่ ตา
ปาตู
ตาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
อุ้ยตาอยู่บนหัวเป็นสับปะรดเลย ตาอยู่ไหนอ่ะตาอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวตา
หัวไหล่อยู่ไหนลูกหัวไหล่
ว้า
หัวไหล่
ตาอะไร
อ่าหัวไหล่อยู่นี้คอ คอ โอ้ยคออยู่ตรงนั้นเลย คออยู่ตรงนี้นะคะ แขน อ่า อันนี้ตรงนี้คือมือนะคะแขนคือตรงนี้แขน แขนแล้วต่อไปขาอยู่ไหนพี่ต้นจับขาสิ ไม่เอาสิพี่ต้นดีๆ ขาอยู่ไหนเอ่ยอ่ะขา รู้สึกจะเป็นลิงแล้วนะคะ ไม่อยู่นิ่งแล้วเป็นลิงแล้วเป็นลิงแล้ว ตอนนี้เป็นลิงเลย เออ เอวอยู่ไหนรู้จักเอวไหมพี่ต้นอะเอวอยู่ตรงไหน สะดืออยู่ไหน
อืม
สะดือพี่ต้นอยู่ไหน อันนั้นหัว สะดืออยู่ไหนอะไม่รู้จักสะดือว้า
นี่เหรอ
เออ ใช่สะดืออยู่ตรงท้อง ใช่ไหมแล้วตรงนั้นคืออะไรอะตรงที่จับอะ
นม
นม <laughs> โอเค